สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงบ๊อบตรงทรงนักเรียนผู้ใหญ่มาฝากนะคะเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะ ที่รับชมคลิปของช่างขวัญแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญนะคะบ๊อบตรงเนี่ยถามว่ามันเหมาะกับ เส้นผมแบบไหนเนาะจริงๆก็ตัดได้ทุกสภาพเส้นผมนะบ๊อบตรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมฟูผมหยักโศกนะคะผมหยิกหรือแม้กระทั่งสาวๆที่ผมตรงผมเส้นเล็กผมหนานะคะผมบางเนาะเป็นอีกทรงหนึ่งเลยที่สามารถตัดได้ทุกๆสภาพเส้นผมนะคะสำหรับบ๊อบตรงนะคะแต่ว่า สาวๆที่ผม บางมากๆเนี่ยแน่นอนการตัดบ๊อบตรงเนี่ยก็ช่วยให้ดูผมหนาขึ้นนะคะเหมือนในเคสนี้เนาะเคสของเรานางแบบของเราในวันนี้เป็นคนที่ผมเส้นเล็กแล้วก็ผมค่อนข้างบางถึงบางมากๆนะคะแล้วก็มีปัญหาผมแห้งผมเสียผมแตกปลายนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาตัดบ๊อบตรงเพื่อที่ จะเลี้ยงผมที่ขึ้นมาใหม่แล้วแล้วก็จะไม่ทำสีแล้วประมาณนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ก็ตัดอยู่นานพอสมควรนะคะเพราะว่าในเรื่องของความยาวนะคะ บ๊อบตรงเนี่ยความยากของมันก็จะอยู่ตรงด้านหน้านะทุกคนเวลาที่เราตัดแล้วเนี่ยสองข้างด้านหน้าซ้ายขวาเนี่ยต้องตัดให้มันเท่ากันนะคะเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆเคสเนาะที่มาพูดกับช่างขวัญว่า ตัดตรงแต่รู้สึกว่าช่างตัดข้างหน้าไม่ค่อยเท่ากันซ้ายขวาแบบนี้นะคะซึ่งนี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆช่างขวัญว่าทรงบ๊อบตรงเนี่ย ถ้าให้ตัดให้ตรงสวยเท่ากันเลยเนี่ยก็ไม่ง่ายนะคะมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆก็ไม่ง่ายนะสำหรับทรงนี้นะคะเนาะตัดออกมาให้ดูสวยเลยเนี่ยก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บ๊อบตรงผู้ใหญ่จริงๆก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะส่วนมากผู้ใหญ่จะตัดสไลด์ซะส่วนใหญ่ตัดบ๊อบทุยนะคะบ๊อบ layer อย่างนี้ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นบ๊อบตรงผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ตัดบ่อยเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น นักเรียนไปเลยประมาณนี้ค่ะทุกคนถ้าบ๊อบตรงนะ แต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่ที่ผมเส้นเล็กแล้วก็บางเนี่ยตัดออกมาเนี่ยก็ดูน่ารักดีนะคะ แล้วก็ดูผมหนาขึ้นด้วยนะคะเป็นทรงที่ดูเรียบๆแต่ก็ดูมีเสน่ห์นะคะสำหรับทรงบ๊อบตรงนะ ให้ทุกคนดูคลิปไปเพลินๆก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเนาะใครหลายๆคนก็ตัดผมสั้นกันนะคะช่วง สงกรานต์นะคะช่วงเดือนเมษาเนี่ยอากาศร้อนที่สุดแล้วนะคะ สำหรับสาวๆที่ผมแห้งผมเสียเนาะเซตบำรุงผมนะคะครีมน้ำนมกับเซรั่มช่วยได้เยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาตกแต่งกรอบทรงอีกนิดนึงนะคะ ให้ลูกค้าสะบัดสะบัดผมให้เราดูเนาะเวลาที่เราตกแต่งกรอบทรงนะคะ ให้ดูว่ามีส่วนที่เกินมาอีกไหมนะคะเอียงซ้ายเอียงขวาก้มนะคะ ความยาวประมาณนี้ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยแบนไม่ค่อยงอนอยู่แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าความยาวมันไม่แตะบ่าแตะไหล่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบนะคะ วันนี้เนาะที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆ มาฝากทุกคนนะคะ เป็นในทรงหนึ่งที่น่ารักแล้วก็ดูแลง่ายนะคะสำหรับทรงบ๊อบตรงเนาะ เสร็จแล้ว ผมเส้นเล็กนะคะ วันนี้นะเคสงานเนี้ยผมเส้นเล็ก ผมผ่านการทำเคมีนะคะช่างขวัญก็แนะนำให้บำรุงด้วยครีมน้ำนมแล้วก็เซรั่มขวดสีม่วงนะคะ ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่น่ารักนะคะทุกคน โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ